ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านที่ได้เลื่อนผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ วันนี้แม่หมอเบยิปซีคลายใจมาในหัวข้อ ชาวราศีตุล ท่านมีโชคลาภ อาจารย์เบยิปซีคลายใจเลือกไพ่มาสามใบนะคะ โอ้โหโอ้โห ชาวราศีตุลตัวท่านเองเนี่ยเป็นผู้ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์รัก โค้ชครูบาอาจารย์รักคุณพ่อคุณแม่รักค่ะ ดังนั้นเนี่ยชาวราศีตุลเองต้องคอยหมั่นรักษาคุณงามความดีนะคะ มันมันปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคิดดีพูดดีทำดีเพื่อเป็นสิริมงคลในชีวิตอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะซึ่งเดิมเนี่ยชาวราศีตุลเนี่ยก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้วนะคะ ในปัจจุบันเป็นความโชคดีของชาวราศีตุลค่ะตัวท่านเองได้รับคำอวยพรดีๆคำอวยพรเลิศๆจากองค์พระแม่คงคาให้ท่านผู้ชมเนี่ยมีชีวิตที่ร่มเย็นเป็นสุขปราศจากเคราะห์ภัยและบาปกรรมนะคะ ท่านเองเนี่ยหาโอกาสหาจังหวะดีๆสวดพระคาถาเงินล้านสวดพระคาถาอิติปิโส สวดพระคาถาชินบัญชร เป็นต้นนะคะหรืออาจจะ สวดบทสวดมนต์องค์เทพพระกฤษณะนะคะเป็นสิ่งที่ดีเยี่ยมมากๆเลยวันนี้นะคะไพ่เนี่ยบอกเลยว่าดวงชะตาของชาวราศีตุลเนี่ยท่านเป็นผู้ที่มีโชคลาภนะคะ มาดูซิเป็นผู้มีบุญภาวาสนาส่งแล้ว แล้วสวรรค์เนี่ยอยากให้โชค อะไรดีๆกับคุณเรามาดูเลขมงคลในวันนี้สำหรับชาวราศีตุลนะคะ แม่หมอเลือกไพ่มาแล้วนะสามใบค่ะท่านผู้ชมรับชมเลยนะคะ ได้เลขห้า นะคะ ได้เลขสอง และได้เลขสิบห้า ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านที่ได้เลื่อนผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ